Can you speak English?
No speak Thailand.
จริงๆไม่ต้องซ้ำก็ได้รอให้เพื่อนเขามาชุบก็ได้นะ โอ้ยยังไงโอ้ย โอ้โหยิงโดนกระทะด้วยว่ะ โอ้ยจะทันเปล่าวะข้างหลังผมจะโดนเหรอวะ เดี๋ยวผมลองกดเทอร์โบนะ จะเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยกดเทอร์โบ โอ้โหแล้วกูพาเพื่อนลงน้ำ แล้วรถไปขับในน้ำได้หรือเปล่า โอ้โหรถขับในน้ำไม่ได้ด้วยโคตรสวยอ่ะ
Excellent work.
โอ้ยแล้ววงบีบโอ้ย เพื่อน ผมโดนวงบีบ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเกม PUBG Mobile เนื่องจากผมได้ห่างหายจากเกมนี้ไปถึง 3 ปีด้วยกัน ฟังไม่ผิดครับ 3 ปีเลยนะ ที่ผมห่างหายไป ผมเลิกเล่นตั้งแต่ปี 2020 นะ ตอนนี้เป็นปี 2023 แล้ว ผมก็กดเข้ามาในเกมแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อน Hello how are you Hello
สวัสดีครับ
บอก how are you แต่มึงแบบพูดภาษาไทยกูกลับมา Can you speak English?
No speak Thailand.
มีขำด้วยวะ
พูดภาษาไทย
พูดภาษาไทยก็ได้ สงสัยเขาคงคิดว่าเราเป็นคนไทยวะ สวัสดีครับ
เล่นเกมเล่นเกม
สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ผมบั๊กเหรอ สวัสดีครับ เอ๊ะ ผมใช้หูฟังไร้สายนะ มันบั๊กเหรอคนดู โอเค ผมก็จะมาให้ดูบรรยากาศภายในเกมนะ แล้วก็ผมก็จะมาเล่นมาโชว์ตึงด้วยแหละ สวัสดีครับ อะไรไม่ผมเป็นอะไรผมไม่ได้ยินเหรอวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมเล่นไม่เก่งนะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่น
เหมือนกันเพิ่งเรียนกลับมาเล่น3 วันที่แล้วนะ <laughs> และยังไม่ถึงไหนเลย
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราก็ตามเบอร์
ตรงไหนอะ
4ไปนะ ผมก็ไม่ได้เปิดใจโลเล่นนะ ไม่รู้จะชวนกับคุยเรื่องอะไรดีวะ
ใคร ตั้งแต่ฟาโลมาก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
เราก็เล่นในแบบของเราดีฝ่าเนาะ
เพิ่งกลับมา3 วันที่แล้ว
ผมก็จะมาโชว์ตึงให้คนดูเห็นนะ คือคลิปในช่องผมก็ได้ลง PUBG มาแล้วนะ บางทีผมก็ลบไปบ้างนะ คนดูก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ปกติเวลาผม cast เกมตั้งแต่ต้นๆอย่างเงี้ย ผมแบบ cast PUBG มาก่อนนะ PUBG Mobile นี่แหละ PUBG ตัวอย่างผมก็เคยเล่นนะ แต่ผมคิดว่า mobile มันดูแบบสนุกกว่านะ อันนี้เราก็มาลงที่โรงเรียนนอกสกูล เป็นโรงเรียนที่ไม่มีเด็กนักเรียนแล้วก็ไม่มีครูนะ
กระดึบกระดึบ ถึงอยู่มั้ง
เดี๋ยวเราก็จะไปหาปืนกันเลยนะ หาอาวุธแหละ ไม่เพิ่งรู้นะว่า PUBG มันแถมมีดมาให้ด้วย สมัยก่อนผมเล่นมา3 ปีที่แล้วมันไม่มีมีดนะ สมัยนี้เหมือนแบบลงมาแล้วแบบให้ฆ่ากันเลยว่าให้คิวกันเลยอะ ผมเก็บกระสุนเขียวไว้ก่อนนะ แผงหนึ่ง ผมชอบเล่นปืน M4 นะ เราเจอเป็นสกาก่อนเลยวะ ปืนที่ก๊อตที่สุดและเป็นแรง SSR นะ ที่เปรียบเทียบกับ RV นั่นก็คือแบบ เป็นตัวละครดี ถ้าเป็น RV ก็แบบเป็นตัว meta นะ อย่าง PUBG ก็มีแบบมีอาวุธ meta เหมือนกันนะ ก็คือแบบ เป็น M4 นะ แบบเป็นสไน AW นะ ผมว่า3 ปีที่แล้วนี่คือแบบ M4 ยืนหนึ่งนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าข้างล่างผมเนี่ย
ทำไม
เจอสกายอีกแล้ว โอ้ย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  คนว่ะ ไม่ใช่บอทนะ ต้องหลบก่อนนะ ต้องอ้อมหลังว่ะ แต่เขาไม่ใส่เสื้อผ้าดูเหมือนบอทไง ดีผมไม่ได้ไปยืนวัดนะ ผมยิงไม่แม่นด้วยไง ไปไหนแล้ววะ เพื่อนน่าจะเก็บงานให้แล้วล่ะ มีข้างหลังผมอีกว่ะ ที่ไหนวะ เอ้ยแต่เพื่อนเราเป็นงานเนี่ย
ส่วงยัดหน้าแม่ง
ผมว่าเกมนี้น่าจะมีคนแบกแล้วล่ะ
โอ้ยอีกแล้วอะไรวะไม่จบอีกที เข้าบ้านแล้ว
เกมนี้น่าจะมีคนแบกอย่างแน่นอนนะ พูดได้เลย โอ้ยโอ้ยยังไง ข้างหน้าวะ เห็นคนเปล่าวะ ไหนลองยิงดิ เฮ้ยมันจะเห็นตัวอยู่นะ แต่ผมไม่มีตะขบอ่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวแบบกระสุนหมดไง เฮ้ยปืนใหม่ปืนนี้เมื่อ3 ปีที่แล้วไม่มีนะ ปืนใหม่นะ โอเค ไปดูกันเลยผม แต่ผมถือสกาไว้ก่อน โอเค เสียเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่แปะ เวลาเองก็คล้ายๆ M4 นะ หาอาวุธก่อนนะ ไม่ค่อยมีปืนเลยว่ะ ปืนดีๆอ่ะ สกามันก็ดีแหละ แต่แบบ เวลามันผมว่ามันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดคนที่เล่น PUBG มาก่อน หรือใครกำลังเล่นอยู่ก็น่าจะรู้นะว่าแบบสกาถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ M4 ผมว่า M4 ดีฝ่านะ ร้อยละ 90% คนส่วนใหญ่เวลาเล่น PUBG ก็จะคิดอย่างนี้นะ เกมอื่นก็เหมือนกันแหละ คนดูแบบสกามันจะแบบไม่นิ่งเท่า M4 นะ แล้วก็ผมพูดถึงเรื่องการเจอบอทไปก็คือ ตอนนี้เราเจอรถจักรยานนะ ไม่สำคัญอะไรต่อเราผมว่าถมทิ้งไปดีกว่า เดี๋ยวขับรถยนต์เอา เพื่อนเราเหมือนบวกไปแล้วนะ เหมือนจะเป็นคนด้วยมั้งนะ ถ้าเกิดเป็นบอทอย่างเงี้ยเขายิงแบบแปะๆนะยิงแบบยิงคนไม่ค่อยเจ็บนะ ถ้าเกิดเป็นคนยิงกับคนอย่างเงี้ยมันจะยิงเจ็บนะคือแบบคนดูก็น่าจะแบบมองออกเลยแหละ เฮ้ยเบอร์สี่โดนคนยิงว่ะ คนจริงนั่นไม่ใช่ตัวแสดง ไม่ใช่บอทด้วย เบอร์สี่เจ็บหนักว่ะผมว่าเขาน่าจะน็อกว่ะอ้าวพูดไม่ทันขาดคำ กูไม่น่าพูดเลย เพื่อนแตกเลย ไหนวะเสียงเท้าใกล้ๆผมวะ ในบ้านเหรอในบ้านไม่มีว่ะไหนวะเฮ้ยข้างหลังเฮ้ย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 โอ้โห เบอร์สี่ตาย โอ้โหเพื่อน ไม่ทันว่ะ เพื่อนครับเพื่อนเบอร์สี่ครับผมขอโทษดีครับพอดีผมแบบ ยิงปืนไม่ทันนะเมื่อกี้
ไม่รู้อยู่ไหนข้างบนนี้ป่ะ
Location.
อ๋อบนนี้แน่เลย
เออเพื่อนด่านนี้มันสามารถแบบชุบเพื่อนนะว่าเวลาเพื่อนตายไปแล้วอะ
ไม่ด่านนี้น่าจะไม่ได้
อ๋อแล้วครับ แสดงว่าผมจำผิดเนาะ ไม่ได้เล่นมา3 ปีนี่คือแบบเบลอไปแล้วนะผมเนี่ย
โทษนะครับเมื่อกี้อะ คือไม่ได้ตั้งใจเล่นเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้ ใครมันจะไปเล่นดีทุกเกม
เฮ้ยลูกซองช่วยชีวิตกูเกือบตายแล้วไม่ได้ เฮ้ย
ไปหาปืนดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นคนว่ะ โอ้ยคนจริงด้วยดูของดิ เพื่อนเราเบอร์หนึ่งนี่ก็ตึงนะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะ เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็น snipe กับปืนกล คือคนเล่น PUBG Mobile ส่วนใหญ่นะหรือ PUBG ตัวใหญ่นี่แหละส่วนใหญ่เวลาเก็บของหรือว่าเราจะเล่นไปลง rank อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะมีปืนกลกระบอกหนึ่ง snipe กระบอกหนึ่งนะเพื่อแบบระยะใกล้กับระยะไกลนะ ส่วนใหญ่ลูกซองก็แบบไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็คือผมแบบที่ผมไม่เก็บ snipe เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าผมเป็นสายบู๊เลยไงแบบสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยไง
สคบสี่
ผมคิดว่าผมยิง
I got supplies.
ปืนกลแม่นนะ ซึ่ง snipe scope 8ก็เทียบเทียมผมไม่ได้นะเพราะว่าผมมันแม่นเกิน เมื่อก่อนนะผมลากหัวคมๆแบบ4 คนยังเอาผมคนเดียวไม่ลงอะเมื่อก่อนนะ ถ้าคลิปนี้กระแสตอบรับดีมีคนดูเยอะผมก็จะแบบทำเกม PUBG Mobile ต่อนะ เอาจริงๆผมว่า RV ตอนนี้ผมก็แบบมีกระแสค่อนข้างดีแล้วล่ะเพราะว่าลงคลิปไปทีหนึ่งนี่คือแบบ คนดูยอดวิวแบบพันต่อครั้งต่อคลิปนะก็ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวต้องมาลองดู PUBG นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้ยโอ้ยใครยิงมาวะ ถ้าเสียงเงี้ยผมว่าคนว่ะถ้ายิงแปะๆอย่างเงี้ย ยิงแปะต่อเนื่องกัน
อ๋อหลังกำแพง
ตอนเนี้ย เฮ้ยในห้องน้ำเหรอเห็นแบบแบบป่ะ ใส่กระสุนก่อน
ไปแล้วไปแล้วมอบมอบมอบ
เดี๋ยวไม่มีกระสุนเลยเรียบร้อยเลย ทีมนี้อาจจะยาวหน่อยนะ
ใช่
พอดีนานๆกลับมาเล่นทีไงเอ้ยในห้องน้ำผมว่าไม่มีหรอก
เฮ้ยสองตัวสองตัว
โอเค ไม่มี สงสัยมันตาฝาดไปเองกับผมอะเฮ้ยข้างหน้าผมเนี่ย นั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงโอ้โหยิงไม่โดนเลยโดนนิดเดียว เพื่อนเก่งมาให้หน่อยดิเพื่อน โอ้โหแล้วเจอแฟด ใครปาแฟดใส่กูเนี่ย เออ ยิงโดนไปที อันนี้ผมเล่นใน iPhone 7 นะมันก็แบบไม่ค่อยแหลกนะผมว่ามันลื่นอยู่นะ ใช่ผมว่ามันก็โอเคนะ iPhone 7 นะก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวเราไป เข้าวงกันเลยดีฝ่าเนาะ เดี๋ยวดูของก่อนมีอะไรให้ใช้มั่ง จริงของผมได้เท่านี้ผมก็พอใจนะ
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
เฮ้ยมีปืนกลด้วย
Marked a location.
แต่ผมว่ามันหนักไปวะ แต่มันแรงอะแต่แบบกระสุนมันเยอะแหละ ปืนกลเมื่อกี้มันเป็นปืนกล250นัดก็คือเวลามีคนขี่รถมาอย่างเงี้ย เราสามารถกราดยิงได้เลยนะ รถระเบิดแน่นอนนะ
Marked a location. Watch out!
เฮ้ยข้างบนมีคนเหรอเพื่อนเรามาร์ค ตอนนี้ก็เหลือประมาณเอ้ยเหลือ72คนนะไม่ต้องประมาณหรอกตัวเลขก็บอกอยู่แล้ว หมอบไปหมอบไป คนดูไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมใส่ชุดนี้มา <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เมื่อก่อนผมชอบใส่ชุดนี้แหละมันดูแบบดูดีนะชุดนี้ หมอบไปหมอบไป ผมยังไม่เห็นคนเลยเพื่อนเราหมอบอะไรวะไหนวะคน เอ้ยอยู่ข้างหน้าเหรอในบ้านเหรอ เฮ้ยถ้าข้างหลังยิงมานี่ผมตายนะ อยู่ไหนปะเอ้ยข้างหน้าเหรอเห็นมันมีคนเลยโอ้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 ย ตรงไหนวะข้างหน้าแน่นอน ต้องหลบก่อนปะ โอ้ปืนกลผมโดนสาดปะ เออเพื่อนซับไปเลย จริงๆไม่ต้องซับก็ได้รอให้เพื่อนเขามาชุบก็ได้นะโอ้ยโอ้ยยังไงโอ้ยโอ้ย โอ้โหยิงโดนกระทะด้วยวะ โอ้ยจะทันเปล่าวะข้างหลังผมจะโดนเหรอวะ แต่ต้นไม้กันไว้อยู่ โอ้เกือบไปแล้วไง ดีนะมียาใหญ่อยู่ เมื่อกี้เหมือนเขาจะยิงโดนกระทะนะ เลยไม่เป็นอะไรไงดีแล้วเก็บกระทะมาถ้าไม่เก็บแบบผมร่วงไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยอยู่ไหนวะ แสดงว่าต้องอยู่ในบ้านนะ เพราะเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในบ้านแล้วผมโดนยิง เนี่ยคนดูแบบอันนี้ผม rank Gold นะแต่แบบ มันเจอคนเยอะมากนะนี่ขนาด rank Gold นะ คือ PUBG ในมือถืออย่างเงี้ยมันเล่น มีคนเล่นเยอะกว่าในคอมนะมันก็ไม่แปลกนะที่ว่าจะเจอคนเยอะนะ อยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันวะผมไม่เห็นคนเลยวะ ที่อยู่ในบ้านแน่นอนแหละ พยายามเล่น PUBG Mobile อย่างเงี้ยพยายามตามคนเก่งๆไว้นะคนไหนพึ่งพาได้เราก็ตามคนนั้นไปนะ เบอร์หนึ่งเหมือนจะพึ่งพาได้นะเหมือนเขายิงคมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคนดูถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเกมยิงปืนอย่างเงี้ยเขาจะพกกลกระบอกหนึ่งสไนกระบอกหนึ่งนะ แต่ผมเป็นสายบู๊ไงผมแบบมีปืนกลก็เหมือนมีสไนอ่ะความแม่นยำนี่คือแบบเกินคูณ8เลยนะ เกินแบบสโคป8นะ เอ้ยมีเสียงเท้าอ่ะอยู่ไหนวะ ข้างหน้า โอ้ยังไง แต่ทำไมคนในด่านนี้เขาไม่ค่อยใส่ชุดกันวะ เสื้อผ้าก็มีใส่กันนี่ หรือว่า PUBG เขาคิดแบบไม่ต้องใส่เสื้อผ้าวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งกลับมาเล่น ยังไงก่อนผมว่าอยู่หน้ารถนี่แหละ คิดว่าใช่นะเพื่อนเราปาระเบิดไปข้างหน้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยยังไง มีการทำสงครามกันแล้วอุ้ยมีตี้โอ้ยข้างหน้าผมจะชัดเจนเลย ขวามือ เอ้ามันยิงข้ามรั้วไม่ได้เหรอ โอ้โหจบแล้ว แต่ผมยิงปืนไม่ค่อยคมเลยวะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ตามไปเลยนะไม่ต้องให้โอกาสเขานะ ยังไงโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงเก็บงาน ผมปิดคนสุดท้ายด้วยไง เดี๋ยวเราขึ้นรถฟิกฟู้ดไปเลยนะ ยังไง คือผมไม่ค่อยชอบให้โอกาสคนนะผมเวลาแบบ ยิงล้มนะผมก็ชอบแบบซ้ำไปเลยนะ แต่เอาจริงผมแนะนำนะถ้าเล่น PUBG อย่างเงี้ย เวลาเรายิงล้มอย่างเงี้ยเราไม่ต้องซ้ำก็ได้นะรอให้เพื่อนเขามาชุบก็ได้นะ เพื่อนเข้าวงก่อนเพื่อน เฮ้ยรถนี้ผมไม่เคยขับนะเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วไม่มีนะปี2020นะ เหมือนจะเพิ่งมามีมั้ง แต่มันขับดีกว่ารถเก๋งกว่ารถกระบะนะ แบบมันเหมาะกับการขับขึ้นเขาไง เดี๋ยวเราขับเข้าวงไปไกลๆก่อนนะ จะได้อยู่ในวงนานๆฟาร์มไวๆนะ ผมว่าจอดตรงนี้ไม่ค่อยดีว่ะเพื่อนผมว่าผมไม่จอดนะ
Location.
มันจอดไม่ได้เพื่อนตรงนี้ผมว่าทำเลมันไม่ดีวะ จะโดนตรงแบบแถบขวามือยิงแบบง่ายดายนะ เล่น PUBG ผมแนะนำให้อยู่ที่สูงก่อนนะ ถ้าไปอยู่ที่ราบนี่คือแบบน่าจะโดนยิงได้ง่ายนะ มันแบบตั้งป้อมอยู่ชั้นข้างบนนะเนี่ยอย่างแบบเนี้ยอยู่บนๆอย่างเงี้ย แต่เราก็อาจจะแบบโดนข้างหน้ายิงได้นะเพราะว่าข้างบนมันสูงกว่าไง มันมีภูเขาด้วยไง ลงรถ ตอนนี้คนก็เหลือประมาณ57แล้วนะ เกือบครึ่งแล้ว เห็นปืนเห็นเพื่อนทำปืนลั่นเปล่า ผมว่ามุมนี้น่าจะมีคนเดินผ่านแน่นอนอ่ะ ข้างหน้าเจอคนแล้ว ยังไงสโคป3จัดไปโอ้ยโอ้ยไม่โดนเลย ยังไงโอ้ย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 หมอบหมอบ แม่งโคตรเจ็บอ่ะคนดู ทำไมเขาไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้ากันวะคนเนี่ย นี่ผมใส่เสื้อผ้าอยู่คนเดียวมั้งเนี่ยทั้งเกมนะ ยังไงก่อนซ้ำไปเลยนะ ผมไม่ชอบให้โอกาสคนนะ แต่จริงๆผมว่าล่อให้เพื่อนเขามาแบบมาชุบก็ได้นะ เราจะได้คิวเพื่อนเขาเลยนะ แต่ผมไม่ซ้ำเลยไงผมแบบโหดร้ายเกินไง เสียงปืนจากตรงไหนวะ ไม่เห็นนะเอ้ยเหมือนจะยิงโดนผมด้วยนะ เหมือนแบบจะยิงผมนะ ติดบ้านติดกำแพงเปล่าโอ้ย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 นี่ไง ไหนวะ ข้างหน้าเหรอไอ้ยผมว่าซ้ายมือว่ะ เพราะว่าเมื่อกี้อะไรยิงมาโดนเหมือนจะโดนกำแพงโดนประตูบ้านนะแสดงว่าต้องซ้ายมือ
Watch out! Watch out!
นั่นใช่ด้วยข้างบน
Marked a location.
บนซ้ายมือเดี๋ยวก็หามุมยิงก่อน มุมนี้ไม่ได้ว่ะที่มันลาบไป ไม่ผมว่ามันก็สนุกดีนะ PUBG อย่างเงี้ย เฮ้ยผมว่ามุมนี้แหละ ถ้าเขายิงเราก็แค่หมอบเอง น่าจริงผมไม่ได้หรอก เจอป่ะอ้าวเจอคนเรียบร้อย ยังไงเรียบร้อยหน้าแหกกันไป ซ้ำเลยนะ โอ้ผมว่าตี้นี้แหละที่ยิงผม
I got supplies. I got supplies.
เดี๋ยวเราขึ้นรถดีกว่านะเพราะว่าวงจะบีบแล้วอีกประมาณ20วินะ ผมก็ไม่ค่อยชินในการขับรถเลยนะอาจจะแบบจะขับรถพลาดหน่อยนะ แต่รถไม่น่าจะคว่ำหรอก ไปลุยกันเลยผมเหลือแค่11คนเองชัยชนะก็จะเป็นของเราแล้ว ก็ต้องกินไก่แล้วดิวะผมก็ต้องแบบ กินไก่แล้วดิสะพานอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยหรือผมขับเลยมาแล้ววะ เพราะว่าผมขับเลยวะ เพราะว่าสะพานมันน่าจะอยู่ตรงแถว แถวเมื่อกี้ที่ผมผ่านมาผมไม่น่าจะแบบไม่ทันได้มองนะ เหนือเพื่อน แน่นอนจริงด้วย สะพานอยู่ตรงนี้ ไปดูกันเลยผม เดี๋ยวผมลองกดเทอร์โบนะ จะเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกดเทอร์โบ โอ้โหแล้วกูพาเพื่อนลงน้ำ แล้วรถไปขับในน้ำได้หรือเปล่า โอ้โหรถขับในน้ำไม่ได้ด้วยโคตรสวยอ่ะ
Excellent work.
โอ้ยโอ้ยแล้ววงบีบโอ้ย เพื่อน ผมโดนวงบีบ ที่ผ่านแล้วในเกมนี้ จะตายกันหมดหรือเปล่าเนี่ยผมพาเพื่อนซวยว่ะเกมนี้ โหเพื่อนเราจะรอดกันหรือเปล่าวะเพื่อน ผมขอโทษทีว่าที่ผมขับรถผิดนะ ถ้าผมล้มเพื่อนไม่ต้องชุบผมนะ เฮ้ยแล้วมันเก็บปืนยังไงวะ เอ้ยมันกดเก็บปืนได้นี่กดยังไงวะ กดที่ปืนนี่ทำไมมันไม่เก็บให้ผมวะ เก็บปืนมันจะทำให้วิ่งไวขึ้นนี่ โอ้ยโอ้ยแล้วผมจะร่วงว่ะ คนดูทันเปล่าวะ โอ้ยอุ้ยโอ้โห ร่วงแล้วเพื่อนไม่ต้องชุบผม พวกนายไปเลยเพื่อชัยชนะของพวกนาย พวกนายไม่ต้องเป็นห่วงผม เราต้องเสียสละคนหนึ่งเพื่อที่จะแบบ ให้ได้ชัยชนะกลับมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม พวกนายไปกินไก่กันเลย ไม่เป็นไรผมจะรอดูอยู่เบื้องหลัง กูพูดสะเท่เลยคนดูพูดเท่มากพูดอย่างกับในหนังนะ แต่เพื่อนเรารอดอะผมก็ดีใจนะ ถ้าเมื่อกี้ผมขับรถไม่ล้มผมว่าผมรอดอยู่นะ อันนี้ผมก็จะเป็นการกดโซโล่นะสุ่มมาเจออีก3คนนะ ต่างคนต่างมานะ ยังไงก่อน เข้าโซนการเล่นแล้ว ผมว่าภาพก็ชัดดีนะเล่นใน iPhone 7 อย่างเงี้ยโอ้ยรถว่ะเหมือนจะเป็น4คนป่ะ โอ้ยยังไงโอ้เพื่อนเราโคตรตึง โอ้2 ต่อ 4อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง โอ้2 ต่อ 4เชดเค โคตรตึงโคตรอันตรายนี่ถ้ามีผมด้วยนี่คือแบบผมเก็บคนเดียวได้นะเพื่อนแบบยืนดูเฉยๆอะ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะผมลองกดละลองกดตรงแปลงร่างละ
Help!
เอ้าเพื่อนเราโดนนัดเดียวจะจ่อเลยเหมือนจะโดนยิงหัวหรือเปล่า อันนี้คืออะไรวะคนดูสำรวจแมปให้เพื่อนเหรอ เบอร์2ก็ได้ตายไหมนะเหมือนเบอร์1เขาชุบไม่ทันนะเมื่อกี้ เหมือนเขาจะไม่มีระเบิดควันปะก็เลยชุบไม่ได้เมื่อกี้ สำรวจ map ให้เพื่อนก่อนใช่เหรอมันสำรวจ map เหรอ แบบถ้าเห็นศัตรูก็บอกเพื่อนได้ใช่ไหม อ๋อแต่ข้างหน้ามี smoke ก็แบบบอกเพื่อนได้นะ โอ้ยเพื่อนเราโคตรตึงใช้ลูกซองโซโล่เลยวะ อ้าวแสดงว่าเมื่อกี้เขาล้มใช่ไหม แสดงว่าเพื่อนเราอาจจะแบบโดนลุมได้นะเพราะว่าแบบเมื่อกี้แบบทีมนั้นเขาล้มนะ ทีมเรามีคนเดียวนะ ตัวเราใช้ AK ยิงเหรอวะ1 ต่อ 1 AK เป็นปืนที่แรงอยู่ จะวัดไหมล่ะ1 ต่อ 1แล้วว่ะเฮ้ยคนนี้ฆ่าไป17 คิวแล้วคนดู ผมยังไม่ได้ครึ่งของเขาเลยนะ เพิ่งกลับมาเล่นได้ 2-3 วัน แต่แบบฝีมือยังกับแบบ top เซิร์ฟนะ ไหนอยู่ไหนกันวะ ไม่เห็นว่ะ เห็นแต่แบบศัตรูปาระเบิดเรียบร้อยตายเพราะระเบิด ยาฮู ก็แบบชัยชนะก็เป็นของทีมเรานะ
Victory belongs to us.
แต่ผม อยู่ไม่ถึงตอนกินไก่ไงแต่ผมอยู่ถึงตอนแบบตอนใกล้ๆจะจบไง ก็เป็นยังไงกันบ้างผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ
We are number one. We're the best.
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม และสุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะ